ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ สองราศีโคตรจะรวย เตรียมเป็นเศรษฐีใหม่ ดวงเปลี่ยนไปในรอบสิบปี จะเป็นท่านดวงเฮงที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ราศีตุล ดวงชะตาฟ้าเปิดครั้งยิ่งใหญ่ ก่อนหน้านี้เคยทุกข์ยากลำบากใจ หนี้สินหรือปัญหาต่างๆถาโถมเข้ามา แต่บอกเลยว่าดวงชะตาพลิกผัน อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะย้ายออก บอกเลยว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ดวงของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง เรียกว่าจากดินสู่ดาว จากที่ไม่มีใครสนใจ กลับเป็นจุดเด่น หรือดาวเด่น ชีวิตดี แถมมีเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน รวมถึงเรื่องความรักอีกด้วย เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีความสุขล้นๆ หากคุณกอบโกยโอกาสเอาไว้ ก็จะมีโอกาสได้เงินทองอย่างเต็มที่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ถือว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา จะรวยระยะยาว ดวงดี ดวงเฮง แต่ก็อย่าลืมหมั่นไหว้พระทำบุญบ่อยๆ เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา และควรวางแผนการเงินให้ดี เท่านี้ก็จะร่ำรวยอยู่กับคุณไปนานๆ อันดับสอง ชาวราศีเมถุน ราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นเกณฑ์ปีทองสำหรับชาวราศีเมถุนเลยก็ว่าได้ เหตุเพราะดาวประจำตัวสิงสถิตอยู่ในเรือนการเงิน ทำให้คุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ เงินฟุกฟุก โอกาสดีๆทางด้านการเงินจะเข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝัน หากในช่วงที่ผ่านมาคุณเคยลงทุนอะไรไว้ในอดีต จะมีโอกาสได้ผลกำไรสมดังปรารถนา ส่วนในเรื่องของการสร้างฐานะไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะชาวราศีนี้เป็นราศีที่เงินเยอะ หากยิ่งทำงานแนวที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติหรือต่างถิ่น จะมีแนวโน้มที่จะรวยก่อนใครเขา คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า หนี้สินหลังจากนี้หายเกลี้ยง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ